ดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ พามาเก็บกาแฟ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีทำยังไงกว่าจะได้กาแฟมากิน ยุ่งยากมากเลยเพื่อนๆเอ้ย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เดี๋ยวตอนก่อนอื่นขอเก็บก่อน เก็บเอาอันแดงๆอย่างนี้นะคะ คราวที่แล้ว เก็บเอาอันเขียวติดเขียวไปด้วย มันไม่เปื่อยเพื่อนๆ มันไม่เปื่อย นายยายขอเก็บก่อนเด้อ มันก่อนครั้งแรกที่เก็บ ติดเขียวแบบนี้ บางทีเรารูดเอานะ ทั้งพวง ที่เขาเก็บจริงๆเขาเอาผ้าไปรองไว้ข้างล่างเลย อันนี้ยายเก็บแบบถ่ายคลิปให้ดูด้วยเนาะ มือหนึ่งเก็บมือหนึ่งถือกล่อง เก็บเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็เอาไว้อย่างเงี้ย ให้มันเปื่อย ใส่น้ำนิดนึงให้มันอยู่ มันก็จะเปื่อย เดี๋ยวยายจะให้ดูอีกอันหนึ่งที่ยายใส่น้ำไว้แล้ว อันนี้เก็บยังไม่เสร็จหรอกแค่มาถ่ายให้ดูเป็นพิธี ที่ยายเก็บคราวก่อนกับแฟนยายนี่ยายจะให้ดูนะคะ นี่เดี๋ยวยายไปเก็บต่ออีก อันนี้แค่ถ่ายให้ดูเฉยๆนี่อันนี้มันเปื่อยแล้วนะคะนี่เปลือกมันเปื่อยแล้วยายก็จะมาเทใส่กระด้งอย่างนี้ นี่จะให้ดูอันเขียวๆที่มันไม่เปื่อยนี่ มันเปื่อยอยู่แต่มันบีบยากนะมันเนื้อมันไม่เละนะ นี่อันที่แดงๆนะมันเละหมดแล้ว เห็นไหมนี่เหลือแต่กระด้งมันไม่มีรูมันน้ำมันไม่ออกแล้วยายจะเก็บออกนี่เขียวมากยิ่งไม่ออกเลยนะ น้ำมันไหลมันไม่ไหลออกแล้วยายจะไปดูอีกรอบแรกจะพาไปดูรอบแรกนะคะ นี่รอบแรกที่ตากแห้งแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปคั่ว ไปคั่วแล้วก็ไปบดก็เป็นกาแฟเนาะนี่แหละกว่าจะได้เพื่อนๆใช้มือเนาะไม่ได้ใช้เครื่องมันก็ยากโอ้ไปคั่วก็โอ้โหกว่าจะเหลืองกว่าจะดำนะเพื่อนๆนานใช้เวลานานเนาะเพื่อนๆเอ้ยเก็บกาแฟครั้งแรกไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เก็บโดนไอ้ เขียวๆ นี่ยายเก็บออกตั้งเยอะแล้ว มันไม่เปื่อย แช่ไว้มันไม่เปื่อย นี่ โอ้ย ยายต้องมานั่งเก็บออกตั้งเยอะเลยนี่ เปลือกมันไม่เปื่อย ต้องมานั่งเก็บออก สีก็เหมือนไอ้ตัวที่ว่ามันลอกแล้วนะนี่ สีก็ยังเขียวๆ อยู่ มันทั้งนั้นเลย อากาศร้อน อากาศหนาวๆ นั่งตากแดดทำไปเรื่อยๆ <laughs> แล้วจะไปเก็บอีกรอบหนึ่งก็พอแล้ว สีก็เหมือนกันด้วยนะ